โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Payday ทู หรือว่า Payday สอง นั่นเองครับผม แล้วเราก็มาอยู่กันในโหมด Storyline เหมือนเดิมนะครับผม มาครับผมเราเข้าออฟไลน์กันดีกว่า
Hector's got a plan for finishing off.
โอเคครับผมอ่าเรายังอยู่กับผู้ว่าจ้างคนเดิมครับผมก็คือเฮกเตอร์นั่นเองครับผมต่อไปครับผมเฮกเตอร์เขาบอกว่าอ่าเขามีแผนที่จะจัดการไอ้พวกเมนเมนโดซ่าครับผม อ่า แล้วก็แผนเขาก็คือหาข้อมูลเกี่ยวกับจะหาข้อมูลของไอ้แก๊งเนี่ยจากแก๊งอื่นด้วยผมที่ชื่อว่าแก๊งว่าคอบบ้าเนี่ย แต่ว่าพวกมันไม่ได้ต้องการเงินนะผมพวกมันต้องการเม็ดนะผมก็คือ อ่าเขาเรียกว่าโคเคนหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะใช่มั้งมันเป็นเหมือนยาเสพติดอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมไม่รู้เรียกอะไร นะผม อ่าโอเคเราก็ต้องไปทำปรุงยาให้มันนะผมเพื่อที่จะได้ข้อมูลไปจัดการในพวกเมนโดซ่าผม ภารกิจของเราก็คือเล่นด่านและจ็อบในระดับความยาก Very Hard ขึ้นไปแล้วผม อ่าอยู่ในเฮกเตอร์ครับผม Let
We know the Mendozas are on the run.
Dead Witch
Seems they are making a last.
โอเคครับผม
Our meth lab in the
Well, you heard Hector.
อ่าโอเคเรา
No time to piss around.
ได้ยินเฮก เตอร์มาแล้วสินะ
We get into the meth lab and secure the goods.
ไม่มีเวลา มาอยู่เฉยแล้ว
I'm sure we don't have long before the law shows either,
เรา ต้องเข้าไปที่แลบ ปรุงยาเสพติดครับ
which is in keeping with the spectacular run of bad luck we've been having.
ผม อืม ก็คือเราก็ต้องปรุงยานั่นเอง ยา มันปรุงได้หรือวะครับผมยาเสพติดอ่าบิวนี้ผมใช้บิวต่างจากสองบิวก่อนหน้าครับผมเพราะนี้เป็นบิวอ่าสาย sentry ครับผม โดยปืนที่ผมใช้ก็คือ Banner แอล เอ็ม จี แล้วก็ปืน Arbiter Grenade Launcher ผม Buster แล้วก็ sentry ผมเอามาเป็นเซตสี่ชุดนะผมแล้วก็กระเป๋ายาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ระเบิดไฟผม จะจริงๆก็จะใช้อะไรก็ได้ผมแล้วแต่ แต่ว่านี่คือเซตสามสำหรับอ่าสาย sentry ของผมครับผม
Man, I swear I can smell that scale bait from here. We're at the
<laughs> ได้ยินกลิ่นมาเลยเหรอ
Go in and snag three sacks of the product before the F B I gets here.
โอ เคผม
What Hector wants,
เราต้องปรุงยาเสพติดทั้งหมดสามอันนะผม
for now, anyway.
ก่อนที่พวก เอฟ บี ไอ จะจับตัวเราได้ นะครับผม ด่านนี้ก็อาจจะ ค่อนข้างเล่นยาวหน่อยครับผม
Get into the house and see if you can find Hector's cooks. We got company. The Mendozas are probably here.
นะครับผม ไป let's go
Check that place for competition.
อืม มัน
We have to hurry. The cops' radio is buzzing like crazy. They're already on their way.
เรียบร้อยผม
Hector's cooks are dead. We need to do the cooking ourselves,
คนปรุงยาของเฮกเตอร์ตายหมดแล้ว
okay?
เราก็ต้องมาทำเอง <laughs> ซึ่งการปรุงยาเกมนี้เป็นอะไรที่แบบสุดๆมากครับผม
We're going to need ingredients, so scout the place and see what you can find.
อ่า ตรงนี้มีแค่สองอัน
We need chemicals to cook. Muriatic acid, caustic soda, and hydrogen chloride. Easy.
Remember to be careful. We cannot use the wrong ingredient. You need to be careful.
โอเคผมผมก็จะวาง sentry ตรงมุมนะผม สำหรับใครที่คิดจะเล่น sentry ผมผมแนะนำว่าให้วางตรงมุมครับผมมุมพวก รูปตัว วี ครับผมแบบนี้
Coming from the lumber mill.
หรือว่าแบบนั้นนั่นเอง มันจะทำให้ sentry เนี่ยอ่ามีการป้องกันได้อย่างดีครับผม มันจะทำให้ตำรวจยิง sentry เราพังยากพังยากลงนั่นเองครับผม ไม่แนะนำให้วางที่โล่งแจ้งครับผมถ้าใครคิดจะเล่น sentry นะ นี่แนะนำมุมแบบนี้ครับผม เป็นมุมองศาแบบนี้นั่นเอง อ่าส่วนอีกมุมหนึ่งจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับผม อ่าโอเค sentry ผมกระสุนหมดละ
Muriatic acid.
โอเคผมเราต้องปรุง acid
Kiss your lucky charms.
ครับผมหาที่วางก่อน ตรงนี้แล้วกัน
The lights are down.
หรือ acid
To add an ingredient. Make sure you don't use the wrong thing. One wrong step and the lab will torch up like a Christmas tree.
จริงผมจะทำพังก็ได้ครับผมแต่ว่า ผมอยากจะเล่น <laughs> ให้มันผ่าน ให้ผม โอเคโอ้โหบานเลยพวกนี้ อุ๊ยเอาวางผิดชิบหาย มันหยิบ sentry มันจะวางทำไมเนี่ยโอ้ตายแล้ว
So, next step is uh, soda, caustic soda.
เล่น Jack of all trades ให้มันลำบากแบบนี้ครับผม โอเคครับผม ก็เราก็ต้องใส่พวกวัตถุดิบอ่าส่วนผสมเนี่ย ให้ถูกต้องครับผม มันก็ง่ายๆก็คือต้องฟังเบนพูด ให้ให้ครบทั้งสองรอบก่อนแล้วค่อยใส่ครับผม แต่ถ้ามี mod มาช่วยก็โอเคครับผม โอเคครับผมพอใส่ครบทั้งสามอันแล้วเนี่ยเราก็จะได้ยามานั่นเองเม็ด เรียบร้อย ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรครับผมเม็ด ผมเรียกว่ายาเสพติดอะไร ไม่คงไม่ใช่ของดีครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ใส่อันสุดท้ายไป เราก็จะได้เม็ดอันสุดท้ายมานั่นเอง เราต้องการอย่างน้อยสามอันนะผมเพื่อที่จะผ่านด่านในด่านนี้ ยกเว้นว่าท่านผู้ชมจะพัง พังแลบนะผม ต่อไปเราก็ต้องรอให้รถบรรทุกเมาของครับผม
Be careful, they have snipers incoming.
หลังจากนี้ใครจะปรุงยาเพิ่มอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยครับผม
Almost lost it there, but you came through okay. Now get back on your feet.
โอเคผมหลังจากที่เทไปสามอันก็วิ่งหนีได้เลย แล้วบางครั้งมันก็
Meth out. That wasn't exactly an easy gig.
อ่ามีโอกาส ที่
I'm sure whoever ratted out the lab is gonna get Hector's full attention.
เราจะไม่จบวัน นะผมก็คือ เราจะต้องไปเล่นด่าน Escape เพิ่มนะผม ซึ่งก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับด่าน Cook Off อะไรทำนองนี้ครับผม ก็คือเราก็ต้องเล่นกันอีกรอบครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในด่าน Overpass นะผม อ่า Overpass นี่น่าจะเป็นด่านสะพานใหญ่ครับผม อ่าใครจะเล่นอะไรก็เหมือนเดิมผมผมเล่นสายเดิมนั่นเอง โอกาสมันเกิดด่าน Escape มันก็ค่อนข้างสูงผม
Watch out, guys. The cops are surrounding you. Not a problem. Keep it together. You can't fall apart now. I'll get you out of there. Just keep the loot safe.
เดี๋ยวผมเราก็ต้องรออ่าให้อ่ารถหรือไม่ก็ฮอมารับเราครับผม มันสุ่มนั่นเอง
All right, guys. A van is coming in to get you out.
โอเคผมแวน
Okay, I'm in position. Move! Move!
โอเคผมรถมาแล้ว มันก็จะสุ่มสปอนนะผม
That's one.
แล้วเราก็มีเวลาจำกัดด้วย แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ สี่นาทีครับผม
That's two.
เรียบร้อยผม มันก็เป็นด่านแบบเหมือนเล่นเสียเวลาไปนิดนึงครับผม แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าหากมีโอกาสเกิดในด่านระดับยากแบบ Death Sentence เนี่ย มันก็จะชิบหายหน่อยครับ ผม
Okay, folks. I spoke to Hector. The Mendoza higher-ups are fleeing the country, but Hector isn't quite ready to let them leave.
โอเคผม อ่า อ่า ตอน นี้เบนเขาคุยกับเฮกเตอร์แล้ว เมนโด ซ่ามันกำลัง
He wants to know where they're headed.
กำลังหลบ หนีครับผม
A rat in their midst has sold them out to the Cobra Street Gang.
แต่ว่าเฮกเตอร์เนี่ยมันยังไม่ พร้อมให้พวกมัน
Vicious pricks that even Hector's people don't deal with, which is where you come in.
หลบหนีไปได้ อ่าเฮกเตอร์ก็อยากรู้ ว่าพวกมันกำลังจะไปยังที่ไหนครับผม
Trade the meth with them for the info.
อืม และตอนนี้เราก็ต้องมาทำการต่อรองเพื่อซื้อข้อมูลจากกลุ่มที่ชื่อว่าคอบบ้าครับผม โดยการเอายาที่เราผสมหรือปรุงมาเนี่ยในวันแรกเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับมันครับผม ในด่านนี้ อ่า ก็จบง่ายๆครับผม
Okay, remember, this should stay peaceful.
อืม มันควรจะเงียบสงบแบบนี้นะ
Trade the meth for the info, surplus meth for cash.
เอายาเอายาเสพติดไปแลกข้อมูล
Easy and clean. Walk away without bloodshed.
แลกกระ ตัง
We need to catch up with the Mendozas before they jet out of This country.
ง่ายๆ ทีนี้เราก็ไปหากลุ่มเมนโดซาแล้วก็จัดการมันซะ ก่อนที่มันจะหลบหนีได้ yeah
The gangsters should be waiting up ahead. Keep your fingers off the triggers unless you want this to get messy. Keep your eyes open for anything suspicious.
ด่านวันนี้ มันสามารถ บู๊ได้ครับผม แต่ถ้าหากเราเล่นเนียนๆเนี่ยมันก็ไม่บู๊ได้ครับผม
Hey, yo, listen here. Put the product in the car.
โอเค เรา ก็
When it's done,
ส่งเม็ดให้มันไป เม็ดยาสามชั้น
Okay, time to give him the meth.
ผมก็เคยลอง stealth ด่านนี้แล้วนะ มันก็ กลางๆครับผม ยากบ้างไม่ยากบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันก็ไม่ได้คุ้มค่าเล่น stealth ด่านนี้ครับผม ส่วนใหญ่นะ ก็เล่นๆ trade ยาไปเรียบร้อย
Now, my associates ready for you.
แต่โอกาสการเกิด
Just go to the apartment, make a deal.
บูเนี่ยมันก็มีบ้างครับผม
Go to the apartment and get what we came here for.
อย่างเช่นบางครั้ง มัน alert เลยแบบแบบบางครั้งครับผม แบบเรายังไม่ทำอะไรอ่ะมันก็ alert ได้ครับผม มันเป็นแค่โอกาสนะผม อาจจะมีโอกาสเกิดหรือไม่เกิดก็ได้
Yo, the info is in the safe. I'll get it open for you.
อ่านี่ โอเคครับผมเขาบอกข้อมูลอยู่ในตู้เซฟ เดี๋ยวจะเปิดให้ เรียบร้อย
Okay, we got what we need. Time to get out of there.
ส่วนการเบะอ่าทำให้เกิด alert เนี่ยอาจจะหลายอย่างครับผม อย่างเช่น เราเปิดล็อกตู้เซฟเอง หรือไม่ก็พังกระจกครับผม เออ อย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกอ่า เอ ไอ เนี่ยมัน alert นะผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็กลับไปได้ครับผม ก็ง่ายๆครับผมวันนี้ <laughs> จริงๆมันก็มี achievement อยู่อันหนึ่งครับผม อ่าสำหรับ achievement ไอ้อะไรโจรสลัด Pirate of the Caribbean อะไรเนี่ยแหละ มันก็ทำง่ายเหมือนกันนะผม แต่ก็ ขอไม่ทำแล้วกัน
I guess they cared more about their fix than
โอเค ตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วล่ะว่าไอ้กลุ่มเมโดซ่าเนี่ย มันกำลังไปไหน แล้วเราก็ต้องมามาในวันที่สามครับผม
Well, turns out the F B I are escorting the Mendozas out of the country.
อ้าวกลายเป็นว่า
Maybe they have a deal, maybe they don't.
กลุ่ม เอฟ บี ไอ เนี่ยกำลังคุ้ม กันพวกเมโดซ่า
Frankly, I don't give a crap whether they're renditioning them or whatever.
ออกจากเมืองครับผม แล้วพวกมัน เหมือนทำการตกลงอะไร
All the heads are on that bus, money and all.
กันสักอย่างเนี่ยแหละ หรือไม่ก็ ไม่ตกลงก็ไม่รู้
Get the money, eliminate the Mendoza top guys, and end the story.
เหมือนกัน แต่ไงซะเบนก็ไม่ สนใจ
We'll go in by chopper.
ว่ามันจะรวมตัวกันหรือเปล่าหรือไม่รวมตัวกัน แต่ว่าเบนเขาบอกว่าข้อมูลเอ่อพวกมันเนี่ยกำลังรวมตัวกันอยู่ในรถครับผม รถรถอะไร รถบัส รถเมล์ครับผม แล้วก็มีกระเป๋าเงินอยู่ข้างในด้วย อ่า จัดการพวกเมโนซ่าซะ แล้วก็จบเรื่องนี้ แล้วเราก็หลบหนีโดยเฮลิคอปเตอร์ครับผม มี Ace Pilot Ace Pilot นี่ต้องซื้อครับผม ถ้าหากว่าเรา อ่า อยากจะเก็บกระเป๋าเงินนะผม ส่วน Vantage Point ก็ อันนี้ครับผมเอาไว้ <laughs> บิน ขึ้นไปข้างบนครับผม มันเอาไว้ทำสำหรับ achievement แบบยิง grenade launcher ระยะไกลครับผม ใช้ได้ดีเลยด่านนี้ ไปผม
Okay, the chopper's coming over the convoy now. We're on the bridge. Well done, Alex.
ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้ว ยอดเยี่ยมมากอเล็ก
Hit him and finish it.
จัดการ มันซะ
The money's ours no matter what. Get it done.
อืม เรียบร้อย ไปครับผม
The convoy has stopped. Move towards the bus.
เนี่ยผมมันจะมีอ่า mark
Remember, we're after the rat.
mark ระยะ ทาง
Head for the bus, keep your heads low, and move from cover to cover.
ให้เรายิงไป ได้ โอ้ยิงแรง อย่ายิงแรงไปเกิน
I hear the cop radio. Law enforcers are on the way. They arrive in thirty seconds. Cops and SWATs have arrived. Be careful. They're deploying SWAT units. Get ready to face some heavy firepower.
โอ้โหกำลังจะหนีได้แล้ว แค่นี้ครับผมง่ายๆแค่นี้ อ่าหากใครจะเอากระเป๋าเงินก็ แนะนำว่าให้หาเพื่อนมาด้วยผมเพราะว่า ข้างในมันจะมีเอ่อ ซี โฟร์ ด้วยผม สำหรับการทำ achievement อันนี้ครับผมเก็บเงินจะเจ็ดอันเนี่ย ก็คือเราต้องพังพังกระจกก่อนนะผมแล้วก็ แนะนำว่าให้มีเพื่อนหลายๆคนนะผมแล้วก็ เนี่ยเวลาให้เราเปิดก่อนเปิดกระเป๋าก่อน
Get this stuff wrapped.
พอนัดเวลาเสร็จอย่างเช่น อ่าหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเปิดกระเป๋าแล้วหยิบ
Come on, guys, go!
ก็หยิบผมแล้วก็โยนแบบนี้ครับผมง่ายๆ
Watch yourself.
แต่ต้องทำกันให้ไวๆหน่อยครับผม ถ้าช้าก็ชิบหายหมด ผมเอาเอาแค่กระเป๋าเดียวแล้วกันผม ไม่อยากขอได้ตังค์เยอะ
I'm setting a chopper in for you guys to unload the loot. It's close by.
เอ็ก เอ็ก วีตังค์ก็เยอะอยู่แล้วผมไม่ต้องห่วง
Shouldn't take too long. Sit tight.
ไม่ต้องห่วงเรื่องตังค์หรอก เรียบร้อยผมผ่าน
No more Mendozas. You gave them a true Viking funeral.
ไม่มีพวกเมโด ซ่าแล้ว อืม
Except they're not Vikings. Sad.
<laughs> แซดเลยล่ะ <laughs> โอเคผมก็จบไปสำหรับด่านแรดนะผม เราได้เอา skin อุ้ย horsepower ว่ะ โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับด่านแรดในคลิปนี้นะผม มาดูกันต่อว่า อ่าผมจะได้เล่นด่านอะไร
Hector's got a plan for finishing off. All right, we got
ต่อไปอ๋อโอเคเราต้องไปเล่นด่าน Big Oil นั่นเองครับผมโอเคครับผมว่าคลิปหน้าเราจะไว้เจอกันกันในด่าน อ่า Big Oil ครับผม เอ้ย Big Oil ผมทำไปแล้วนี่หว่าเออไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ อ่า Big Oil นี่ผมเล่น stealth ไปแล้วเพราะฉะนั้นขอข้ามไปเลยกันนะผม นะโอเคผมก็จบกันไปสำหรับอ่า Payday สอง part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนผมแล้วไว้เจอกัน part ถัดไปครับผม บ๊ายบายครัช